ฮเราฮัลโหลวัสดีค่ะวันนี้วันอะไรเอ่ยวันนี้วันเปเยลวันแบก่ะต่อมาลไเที่ยงพิิัแอะออกอะลูกสาวีข้อความเล็กน้อยให้คุณแม่นะคะ show them what it is e f o r e e see e n w h e e t Wow, that's what they get, and we know eh? before then. And yeah. you can watch <laughs> the with You know what you get, then. I know from the beginning, anyway. <laughs> eh? What the hell is that? Oh? Okay. Eh? You just keep you just them, it's fine. We're showing you what you're getting before you get it. <laughs> <laughs> โอเคคุ้อมไหมปกันอเคคร้อมไหมันโอ้อมไหไปกันโอเคค้อมไหมนเคุณพรอมไหมไปกอเคคุณพอมไไอเคคุณพรโอเคคุณพร้โอเคคุณพร้อมไหมไปกัเคคุณกัเอมนโอเคคุ้อมนโอเคอมไหันโอเคุณพร <laughs> and now Bobby. And now Bobby. Bobby Together. the meal. Oh, Bobby's paying for the meal. Yep. <laughs> I think that's <laughs> the fair enough. No, Come that's, on. That's more than fair. Come on, to oh, how many people? Man. So, that's more than five. I'll pay for the meal, I think it's enough. It's more than enough. <laughs> it's, it's much better if Mmm. I want to try it. I do a bit close to Tanya. It's got a picture in here, a Zimtai picture. Can you show us? Oh, show it to me first. Show the box too. Zimtai and a baby.

I hope you understand now why I just passed the wine shop yesterday. Okay. Don't, don't think I didn't get you what you mean, but <coughs> ready. ready. <coughs> โอเคค่ะอ okay, so ันนี้คือของขวัญและนนอนให้คุณตาคุณยายวันแม่นะคะลูกสาวก็ให้ทุกขนี่ะสาวคนรุ่นเกิค่ะ Thank you you Bobby No problem you, for the Mother's Day you know, I'm always from me c ันโ n ่ฟ found ด o u r f l ลาว r guys. y e ส์ t ะแจกตะบ o ดคือแจกะบดเรื่อานแม่ดอก o ร้าเรื่องนี้แะให้โอเคค่ะวันทีนี้ก็ีั่งอาหารได้เจ้าประเีก็ซีปิดปิดก็แล้วก็เปิดใหม่ค่ะใครที่อยากจะดูว่าจะกินอะไรก็โอเคบ๊อบบี้พายนคิวต่อไปโอเคบายฟอร n นาว e l l show you the menu later โอเคว้าว this is my this is my place า่

no ถอย now what a e y u doing e r a f e y a h y m a o s มาดูเต็มเค่ะนี่เต็มชัดๆเลยน้ำจิ้มหอมหอมไช่คือว่าลุยเลยค่ะันี้เป็นน้ำจิ้มหมูกับน้ำจิ้ม้งนะคะอันนี้อกันจะม่เป็นหมอมูกับหมอเนื้อค่ะอันนี้หมอม้วน้

อุปกรณ์อะไรกันบ้าใช่ไหมที่มาใช้ในรูปที่มาใช้ในรูปเปิดไฟในรูปเปิดไฟคลิปอะไรออนแค่นี้จะเป็นคลิปแค่เป็นคลิปเดียวคลิปเดียวนู่นดิฟไลลูกเออน่นอะจ๊ะนู่ะจ๊ะ What's left คลิปที่ด please ยี่บันยี่ห้าปุ๊บเหรอเฟิร์สเบฟอร์อิทมิลได้กินน้ำดีอันนี้เงียบเลยจ้ะเงียบแต่ว่าแม่เอาจิ้มน้ำจิ้มด้วยค่ะคุณแม่กันจินนี่ก้อนกันไปอะไรแบบนี้มาเอาที่หลังโอ้ยฝนยังไงอ่าต้องมีตัวซอยต้องมีตับแก้มนี่พอมีไงเดี๋ยวกับปลาเผาปลาเมียกันมากแล้วล่ะแต่าบ้า เออนั่นน้ำจิ้มจิ้มเข้าไปเนี่คนเขกินรเต้าอิ่มคนกัาอิ่มกับเศร้าไ่กินหลารอิ่มกับเศ้าเห็นปะเยเบียรมิงเบียนคำนาวไผ่ตาจิม เพราะว่าก็ต้องมีแล้วเนี่ยต้องมีแล้วลองขันบะลองสิกินเขาบ่ได้โอ้ก็เออเดี๋ยวพี่แล้วเซียบกระชอนเลยคุณ่อเขาแล้วโอ้ของของของพี่ต้องเอาเยอะๆค่ะเอาแค่นี้ไม่พอค่ะมีโรเซ่เนาะไม่มีค่ะมีแต่นี่แหละแม่จ้างเดี๋ยวเพียนะเดี๋ยวบ่มีสิเขามันกินข้างลังข้างให้มันบ่เดี๋ยวเดี๋ยวจะพร้อมาขอบคุณค่ะเอาเอาวะอีกอะไรกันอยสาวน้ำจาะ

เป็นไจานบอกไ่ใช่ช่ใอ่ขออีกแก้วนึงนะจ๊ะใ้าย่ื่อเรานี่ว่เนื้อบะมาเห็ดให้เพิ่นกินไก่น่ะเอ้ล่ะนัซีมกิฟต์เดอะเบบี้ไอวอนนดเดอะชิเก้ใส่จ้ะจ้จ้ะจ้ะะอยู่ตน้ก็โอเเนี่ย Honey you see the special is glad they got ice in the glass. Nice in the glass That's nice. Like yeah. the ice going come out. It's just... really nice. Oh oh. Here see see. Achar kya hai kaptar? Papa sab keh This is the glass where the ice gonna come out. Yeah. yeah. Look cool. i eat it drop na. You drop na ma. eat it drop. Honey honey. <laughs> yeah. อาอีกถ่ายอีกรอบนึงอันพระองค์ได้ยูพัดในแก้วบอกนอาแก้วแก้วมะเพิ่มอ้ฮึเซ่แม่ทบ่นี้โกโก้กับกาแฟค่ะอ่กาแฟอันนี้กาแฟฟิวโกโก้ให้าสาวน้อยค่ะาฟโกโก้ฟอร์อาลูกอ่ะอ่ะ่สอรี่ที่เด็กบอลนั you can get one you can get one of them and then when you don't have it look at the chef's right on it tell him to do something yeah. flavor and just throw the eggs what's happening with the eggs by the way yeah i can put in put in with the there. can you just have it wrong no no put in come put on in. cook oh, something please น้ำกาแฟโอ,โอ้กาแฟโอเคี่นี่ินดี่พี่มีน้ำจิ้มหมูพ่อจะว่าให้พ่อกินเฮ็ดเพียงกิจิ้มมา,มานหมมน,นี้มันประเภทเนี่ยจ้าอันนี้ว่าจะกินกับแขขก้วฮ้อนที่มึงด้วยบบอันนี้ <c oughs> อันนี้อันนึงหม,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 ม้ okay. อหมอหมอเนื้อกับหมอนี่ไงหมอเนื้อกับหมอหมูท่านจ้าอันนี้อันนี้สงสัยหมูหมูกับเนื้ออันนั่นกับหมูกับเนื้อ เอาผู้จักเนาะว่าหมอยังอันอันเซ่หอยเขี้ยก็นี่ไงคุณแม่นี่ไงน้ำจิ้มเนี่ยอันนี้ก็ได้ขันแซ่บก็ใส่เลยนี่เห็นบอนี่เห็นบอนี่มันมีหอดพักกับอันนี้กับลาเเซนเนี่ยเอาใส่น้ำฮอเนี่ยแม่เอา่อแม่แม่จ้าโอ้ยเนาะคุณแม่เอ้ยนี่แม่ข่อยคือเล่าแต่เนาะ พ่อเอาถ้วยไปนนีี่้งตโอเคเอามาเป็นจานนั่นละจานห้องเหลือเลยเยอะแยะนะพ่อนี่ค่ะเห็ดเข็มทองกับปลาหมึอกนี่อันนี้น้ำจิ้มพ่อซิมบางก่อนเนอะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเดี๋ยวรู้ซิมไห้ว่าเผ็ดบ่อันนี้น้ำจิ้มแซ่บบ่แซ่บเผ็ดเผ็ดมาแล้วน้ำจิ้มนี่หน่อยมาแล้วจ้าเสี่ยงมาแล้วแก้วเจ้ามาแล้วบังใครแล้วบังกันแล้วกันนะกินกินอะไร เอาอีกปะป่าเดี๋ยวเปลียไปจังน้อยจังว่าจะบของไปแขขเรียกให้กิน้อหลเขาใครจะเลินอาหารจะเลิอาหารมสว่าเอกเป็นตัวตี่จะคุ้มมากจะคุ้ยังไว้ถ่อมเชืว่านีอท่านใหญมากมชวนแก้วกับพะลุงหน่อยดิอากัน แสบไหมจ๊ะแสบแสบเลือกถือค่ะโอเคชนแก้วค่ะเ้าเห็นแ่บโอยเป็นหัวภาษาไม่กินจะโดนแล้วไม่ขับูดพาหลายเที่้วมาสิมาเลยว่าจะเทียวเมื่อนี้ในโอกาสเม้อเลยก็ต้องจองไปละจ่ะบ้านบอกนางจะจ้ะแล้วก็ดีขอค่ะพี่ของ่วนัวจ้านี่ล่ะเป็นที่สี่แล้วจำาบ ชัง่งมงชั่งมงเราสองร้อยเดี๋ยวาแพ่งเลยนี้หันาาหนาชั่มงเร่สองร้อยนะ V I P หรอเออ,อปลาหมึกเอาหนุยหนวดปลาหมึกแม่ขึ้นตาได้ปะขึนตาได้เดีวแต่บอแม่แซบบอพอบอ,บอ,บอเอาเซ็นไซน้ำเเออเซ็นไซน,นัำโอเคค่ะบัดนี้ขอว่างกล่อง,งเลือะเลือสิกินบบดนี้ลืมขาตั้งกล่องมากเรื่องบอไปนั้นอาเพิ่มเตรียม

เสียบซิมไปเสียบพอซิมเวลาซิมเสียบปะลูกค่าบริการเยอะแซ่บค่าบริการเยอะเอาใส่เลยช่างผักช่างหยังเอาใส่ได้หลายโอเคเดี๋ยวเอาผักไซรให้แม่น้ำตกลงนะอันนี้หมอหยังหมูหรือหมูเนื้อจัดิมเอาตอนดักซิมมึงมันหรอคมเด็กกันหมนะสองหมูเนื้อนะเนื้อเหรอแล้วอันนี้ล่ะซิมมึงลูกมึงเอาคุณเจนผิดยังง่ายเหรอแม่ม อืมได้เล่ะยวนยอะ่นี่ด้วยทนีได้ดเอาคุกค o ณรู้ว่าได้อะดเาวันโอยวนถ้าหมูมันสิบ่ขมเอ้สิ่งที่มึงดูมันมันบั้มันอส่อนเกืกันซิมันก็เลยขมทั้งสองหม้อโอ้ยแซ่บป่โอเคค่ะขอว่างเดี๋ยวัดนี้เขอว่างกล่องสิกินเขาแล้ววันนี้ด้วยอะไรออได้โอเคค่ะแซ่บปะแม่แซ่บปะเนี่ยอ่ะสิมปลาสิมปลา

อันม่มีเหลืออีกสองสามิบอเอาใส่จานให้เนี่ยใคาถือกล้องอันนี้เนี่ยมาให้ผู้ผู้บดดูเนี่ย good job we b o u g h t b o u g h t b o u g h t good job we brought the family h e f yeah show t ดีแลวเนี่ยดีนเนี่เอาเสียงไมล่ะก็เป็นคุกมีมีลุยหเจานีกิน่จัหนอย่ e l l h m o n just ซ no เจ้าบอ r ว่ d y said what am I going to say next เจาบอ่าว่าบริการให้พื่นกอนเ้อาเจ้าจะกินที่ร้ากันได้ดอกะนะเผรสแม่อมีพักหลายๆนี่แม่ Well if you want to give it to me and do another one i i t t o pet for you I don't mind Okay. Well do you want as well? Yeah. Well give it to me and do another one. Two pet for them. I'll have it before. Yeah. dip, you dip on your plate. Before you put anything on your food, mm. I just dip something in it and taste it first. No, no Tanya say not spicy that way he do. Yeah. That's one. It like yeah. yeah, have you got any okay. chopsticks? And some nanna mea, nana. Tom hai po nana. เดี๋ยวจอบเสกให้พ่อใหญ่เอานี้ไงคะนี่เนี่ยดัสโฟเมดัสยือแฮปปี้เนี่ยให้พ่อใช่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 ใ l ่ใช o ใ n ่ใช่ t ช่ใช่ใ o ่ n ช t ใช t ใช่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 ใช e ใช่ใช่ t ช่ใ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  o ่ใช่ใช่ใ o ่ใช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  s ใช่ใช่ใช่ใ o ่ใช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 ่ What, so, what, what else goes Same on? This? Not put in salt here. Yes. Okay, so what else that goes on? Mm -hmm. Okay. okay. Uh, Let me give you? you a spoon. Yeah. Spoon here. Okay. That's so, dry. what's the sauce going on? That or that? Any. What you like? Try the sauce first. No, you're not. You've got different sauce here. First of all, amazing. Yes. Peanuts. Okay, and this one, hang on. Hang on, hang on. ย้อนย้อนยิ่จะใช่เออฮู้สไปซี่อ่ะนี่ส่วนเหตุการณ์เฝือด and before I can I got no room That's camera This nice เหตุการณ์น่าสวยไกลว่ะเที้ยวโอ้ยน่ เอาต็วถวยจังไหไม่มันเผ็ดมันเผ็ดมันเผ็ดไยซิมอยู่นี่มันเผ็ดอ้นี่เพเผ็ดไนี่แ่บแนี่น้ำจิ้มเ่วัน t from the a r k one if you don't like t ันย์เนี่ย That's That's p l s a v e a เผ็ดภาว่าน้จิ้มโอเคใช่เอ็นวัเนี่ยออได้ิมเผ็ดยย I'm not even h a e t h anything y e นี่คือคุณลืมกินมิสันนี่คือคุณลืมกินมิสตันนี่คือคุณลืมกินมิสตันน่คือคุณลืมนมิสตันนี่คือคุณลืมกนมิสตันนี่คือคุณลืมกินมิสตันนี่คือคุณลืมกินมิสันนี่คือคุณลืมนมิสตันนี่คือคุณลืมกินมิันนี่คือคุณลืมกินมิสตันี่คือคุณลืนมิสตันี่คืมกินมิสตันนี่คือคุณลืมกินมิสตันนี่คือคุณลืมกนมิสตันนี่คือ

ไมมน่ต <M łość> ักาดตดไตดเียหคือิมเีดโอเคจ้าแค่นี้ละจ้าบายฟานานะคะขอกินแน่เด้อว่างก่อนเอ็นจอยทุกคนนะคะแซบคักแซบค่อันนี้มากหแต่มาอันนี้นยบายไปดัง